Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and today we are gonna watch very interesting video from Thailand. We are gonna watch this video from Spy Channel and I'm so curious about it because I have two favorite country in this video, Thailand and Indonesia, and she is Niken Salindri. I'm so curious about this video. The translation of this video is Thai legend become a viral, viral song in Indonesia. Thai reveals still don't know the meaning. This is gonna be very interesting video. I'm so curious about it and let's start, my friends.
เพื่อนๆคุ้นๆกับบทสวด เอ๊ะ เพลงนี้หรือเปล่า
อะนันตปัดชะเย อะปัตติเถเถนา อปัตติยา อปัตติเถเถ
ซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นเพลงมีมแผ่นเสียงสุดไวรัล
I <laughs> am not.
จนมีนักร้องนำไป cover แล้วที่ประเทศอินโดนีเซีย
Apatito apati kut kut kut
<laughs>
apati.
ไอ้ต้นฉ
She is Niken Salindri, by the way. I reacted if, uh, many times to her. She's very funny uh, girl and she's very talented. She's very popular singer in Indonesia. I love to listen her.
บับมันตลกจังเลย แต่ไม่เข้าใจความหมาย ใครรู้บ้าง มีเพื่อนๆคนไทยคนไหน แปลได้บ้าง เฮ้ย ปรากฏว่าเพลงนี้มันปล่อยมาก่อน apt อีกนะ เพลงไทยนี่ไม่มีวันตายจริงๆ โคตรสุด นี่สินะคือวิดีโอต้นฉบับ ตามหามาเป็นชั่วโมงแล้วกว่าจะเจอ เรื่องที่ประเทศไทยไม่มีวันแก้ได้ นั่นก็คือเรื่องความตลก คนไทยเนี่ยตลกได้ตลอด
Okay, I can't understand this part.
โอมอะนันตปัดชะเย อะปัตติเถเถนา อปัตติยา อปัตติเถเถคือ อปัตติโท อปัตติคืดคืดคืด
Is this an Apathy version of Thai? I, I, I didn't know that before. Is this Thailand's Apathy version? Really? This is sounding very cool. Or this is an old video, I'm not sure.
แหม่ใครจะไปคิดแล้วว่า อะนันตะปัดชะเย อะปัดติเถเถนา มันจะกลับมาไวรัลอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ได้ไวรัลที่ประเทศไทยเท่านั้น มันกลับกลายเป็นว่าไปไวรัลที่อินโดนีเซียแทน
อะนันปัจเชเยอปติเทเคนา
Ooh!
อปัตติยาอปติเทเคคือ
<laughs>
อปัตติโคอปติโคโคโคอปัตติเย
จนทำให้นักร้องชื่อดังของอินโดนีเซียหยิบเพลงนี้ไปร้องซะเลย แหม่ฟังดูเป็นเพลงที่ผสมผสานกับกลิ่นอายของอินโดนีเซียเข้ากันสุดๆ ด้านอินโดนีเซียก็งงว่า เอ๊ะ เพลงนี้เนื้อร้องมันหมายความว่าอะไร
I don't know.
ถ้าจะหันหน้ามาถามไทยที่เป็นต้นฉบับพูดไปพร้อมกันเลยว่า
ไม่รู้
เอาจริงๆ คนไทยเราเองก็ยังไม่รู้ความหมายว่ามันหมายถึงอะไร และแอดก็ได้ลองไป research ดูมาคร่าวๆ ซึ่งบทสวดหรือคำพูดนี้ถูกแต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเฉยๆ แต่บางคำก็มีรากฐานจริงๆ
Entertainment.
มาจากภาษาบาลีสันสกฤต เช่นคำว่า อนันตะ หรือคนไทยอาจจะคุ้นหูกับคำว่า อนันต์ ที่หมายความว่า infinity หรือ
Infinity.
ไม่มีที่สิ้นสุด ส่วนคำว่าปัจชเย มาจากภาษาบาลี ซึ่งคนไทยอาจจะคุ้นหูกับคำว่า ปัจจัย ส่วนคำว่าปัตติยาอาจจะตีความแบบกว้างๆได้ว่า ไม่มีสิ่งตอบกลับ หรือไม่มีสิ่งย้อนคืน แต่อย่างที่แอดได้บอกไปข้างต้นว่า บทสวดนี้ถูกแต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีความหมายทางบทสวดไล่ผีหรือทางศาสนาพุทธแต่อย่างใด
Oh, okay.
ฉะนั้นตอบเพื่อนชาวอินโดนีเซียไปเลยว่า ไม่รู้ เพราะมันไม่มีความหมาย เป็นการแต่งคำขึ้นมาเพื่อใช้ในบริบทความบันเทิง เพื่อใช้ในการสร้างบรรยากาศให้มันดูขลัง ดูตลกในภาพยนตร์เท่านั้นเอง และเพื่อนๆคนไทยหลายๆคนอาจจะคุ้นๆกับฉากในภาพยนตร์เรื่องหลวงพี่เท่งสามกันใช่ไหม
Long Pitang.
เจ้าวะ เจ้าวะ อะไร จับเอาไว้ อะนันตปัดชะเย อะปัดติเถเถนาอปัตติยาอปติเทเท
แต่จริงๆแล้วบทสวดเพลงนี้วลีนี้มันมีมาก่อนหน้านั้นในภาพยนตร์ที่มีชื่อว่าพยัคฆ์ร้ายสายหน้าปี
This is funny. So this is old. This is not a uh, Apathy version. This is very old. Okay, so Apathy is- came after this movie. I see now. This is the original. <laughs>
สองพันห้า
มึงอย่ามาเฉยเฉยหรือต้องให้กูบังคับ
อะไรของแม่งหนาวะ
อปาติเยอปติเทเทนาจุปาติเทอปติเทปฏิโท ปาติเทอปติเทปฏิ
เฮ้ย เดี๋ยวเตะรวบเลย
แน่จริงมึงก็ออกมาสิวะ
มันฮิตจนถึงกระทั่งมีการแต่งเพลงขึ้นมา และมีบทสวดนี้อยู่ในเพลงด้วย เช่น เพลงเป่ากระหม่อมของคุณหน่อยเชิญยิ้ม
Okra.
ถูกปล่อยออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่
ก็ต้องเป่ากระหม่อม อนันตปัจชเยอปติเทเทนา
และก็อีกหนึ่งเพลงนั่นก็คือ อะนันตะปัดชะเย คุณไสย ผลงานเพลงของคุณเอกอนุภาพ featuring กับคุณหน่อยเชิญยิ้ม ซึ่งเนื้อหาเพลงก็เกี่ยวกับการเสียดสีการล้อเลียนความเชื่อทางไสยศาสตร์ในสังคมไทย
นันตปัจชเยอปติเทเทนา อปัตติยาอปติเทเทคือ
ส่วนสาเหตุที่ทำให้ตำนานนี้ไปโด่งดังที่อินโดนีเซียก็น่าจะมาจากเพลงรีมิกซ์อาพชาของโรเซ่ที่เป็นเวอร์ชันรีมิกซ์กับอะนันตปัจชยาตั้งเป่ากระหม่อม
อนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตติยา
So this is the remix of Thai version. This is so funny. This is really very funny. I like that. I think I remember that I saw this kind of thumbnail in YouTube main page, but I didn't listen it before. This is definitely very interesting.
ไม่รู้อีท่าไหนนะมันกลับไปโดนใจชาวอินโดนีเซียซะอย่างนั้น ปัจจุบันก็มีการรีมิกซ์เพลงอะนันตปัจชเยเข้ากับดนตรีของอินโดนีเซีย
We can!
อนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคือ
Koplo time.
ติโท
I know Koplo time.
อปัจชเย
ด้วยสำเนียงเครื่องดนตรีมันด้านเข้ากันและไปด้วยกันได้ดีด้วยสิ จนทำให้ชาวอินโดนีเซียแห่ออกมาเล่นเทรนด์นี้งั้นเราลองไปส่องความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียกันว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรเมื่อได้รู้ความจริงกับเรื่องนี้
Okay.
อะนันตปัจชเยอปติเทเถนาอปัตติยาอปติเทเทคือ
ความคิดเห็นแรกได้บอกไว้ว่าไอ้ต้นฉบับมันตลกจังเลยแต่ไม่เข้าใจความหมาย ใครรู้บ้างมีเพื่อนๆคนไทยคนไหนแปลได้บ้าง
No.
แหมคำถามแบบนี้มาแล้วทุกคนงั้นเราตอบไปพร้อมๆกันเลยว่า
No. <laughs>
ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าผมเนี่ยเคยดูหนังเรื่องนี้แล้วมันตลกจริงๆถ้าจำไม่ผิดมันคือคาถาไล่ผีครับ
Oh.
ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าแปลว่าไม่ใช่เวอร์ชั่นภาษาไทยของบรูโนมาใช่ไหม แหมมีคนเข้าใจผิดคิดว่าเวอร์ชันรีมิกซ์มันคือการแปลมาจากท่อนของบรูโนมาเป็นภาษาไทย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าเพลงนี้มันไม่ใช่เพลง apt ในเวอร์ชันภาษาไทยแต่เพลงนี้มันเป็นคาถาไล่ผีที่มีมานานแล้วใช้โดยหมอผีแต่โทนเสียงมันคล้ายๆกันและมันถูกปล่อยออกมาก่อน
Yeah.
apt นานแล้ว ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าขอร้องแหละทุกคนช่วยแปลเพลงนี้เป็นภาษาอังกฤษทีฉันอยากจะรู้ความหมายของเพลงนี้
No.
แหม่คำถามแบบนี้มาอีกแล้วทุกคนงั้นเราก็ตอบไปพร้อมกันเลยว่า
No.
ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าหมอผีทำไมผีมันยังไม่ออกไปสักทีทั้งๆที่เราก็สวดมนต์บทนี้ไปแล้ว แหม่ลูกพี่คนนี้น่าจะยังดูไม่จบ เพราะถ้าดูจบก็น่าจะรู้ว่าบทลงเอยของหมอผี คือ
อาจารย์มึงไม่ใช่อาจารย์มึงโกหกกูเจ็ดจัดมึงพีเจ็ดจัด
Wow.
ชาวอินโดนีเซียคนต่อมาได้บอกเลยว่า ผมนี่โคตรชอบเลย มันเป็นไวรัลเป็นกระแสสุดๆที่อินโดนีเซีย
Trending.
ชาวอินโดนีเซียคนต่อมาได้บอกเลยว่าตกใจ เพลงนี้มันมาก่อน apt ของโรเซ่อีกเหรอเนี่ย
Yes.
ชาวอินโดนีเซียคนต่อมาก็ได้บอกไว้ว่า เฮ้ย ปรากฏว่าเพลงนี้มันปล่อยมาก่อน apt อีกนะ เพลงไทยนี่ไม่มีวันตายจริงๆ โคตรสุด ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า นี่สินะคือวิดีโอต้นฉบับ ตามหามาเป็นชั่วโมงแล้วกว่าจะเจอ เรื่องที่ประเทศไทยไม่มีวันแก้ได้
Wow.
นั่นก็คือเรื่องความตลก คนไทยเนี่ยตลกได้ตลอด และขอปิดท้ายความคิดเห็นนี้ได้บอกไว้ว่า
Thai people funny.
มันเริ่มแล้วไง มันเริ่มจะคุ้นหู และตอนนี้มันก็กลายเป็นเพลงติดหูไปแล้วจริงๆ โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่ของชาวอินโดนีเซียต่างตกใจว่าบทสวดเพลงวลีนี้มันมาก่อน apt ของโรเซ่ซะอีกแล้วเนี่ย และที่สำคัญนั้นก็คือตอนนี้เป็นกระแสที่หยุดไม่อยู่ที่อินโดนีเซียไปเป็นที่เรียบร้อยแหม่แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ อย่าลืมลงไปคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย
I like it. <laughs>
และอย่าลืมกดแชร์คลิปความบันเทิงนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ข่าวสารข้อมูลด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดเสมอ และเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
Sawadee. So this is the end of the video, my friends. Definitely very interesting. A Thai song before L P T, and now it is viral in Indonesia, my two favorite countries. And Niken Salindri, I, I love this singer. I, I love Niken. I love to listen her. So thank you, Spy Channel, for creating this video. This is definitely very interesting for me. I was so curious about when I first saw the video, and now I am happy. But I understand that there is no meaning in the uh, original Thai song. No meaning, it is used for exorcism. Okay, thank you for watching it together with me, my friends. Have a nice day, take care of yourself, and let's see you in the next videos. Bye bye.